สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่นี่ Omega Passion Thailand ผมอภิชัยดำเนินรายการ สิบห้า อันดับ Speedmaster Must Have นะครับ ผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าผมจะวางไว้ สิบห้า อันดับ แต่ผมก็ทิ้งท้ายไว้ว่าผมมีเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็มี มีหลงเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นตัวต่อเติมให้ Speedmaster Must Have ให้เขาสมบูรณ์นะครับ จะเป็นตัวไหนเสียไม่ได้ นอกจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จริงๆ เราเรียกเขาว่าขอบชมพูนะครับ นี่เป็นตัว original นะครับ ตัว original หมายความว่าเป็นตัวแรกที่ผลิตขึ้นมา แล้วผมต้องบอกเลยว่านี่เป็น Speedmaster ตัวแรกที่ทำ Limited Edition นะครับ เป็น Limited Edition ที่ไม่ได้มีการบ่งบอกว่านี่เรือนที่เท่าไหร่ แล้วก็ จำนวนที่เขาผลิตเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือผลิตถึง ห้าพัน เรือนนะครับ ส่วนหนึ่งไว้ให้กับผู้ที่ทำงานมีส่วน ช่วยเหลือให้กับ โครงการ Apollo สิบเอ็ด ขึ้นดวงจันทร์ได้สำเร็จลุล่วงนะครับในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ส่วนหนึ่งโอเมก้าก็ทำออกมาขายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เป็น Limited Edition รุ่นแรกของ Speedmaster เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวแรกที่เฉลิมฉลอง Apollo สิบเอ็ด ขึ้นสู่ดวงจันทร์ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นตัวที่มีความสำคัญมากๆนะครับ แต่ที่ผมไม่ให้อยู่ใน สิบห้า อันดับ must have เนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะว่า หนึ่ง คือเป็นตัวทอง นะครับ ตัวทองเนี่ย เพื่อนๆไม่ค่อยนิยมใส่กันนะครับ ข้อที่สองก็คือราคาค่าตัวนี้ค่อนข้างแพงนะครับ ข้อสาม คือเนื่องจากว่าเขาออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเก้า แล้วก็เป็นตัวที่มีความสำคัญมากๆนั้นในตลาดจะหาค่อนข้างยาก นะครับ ผมจึงไม่ได้รวมให้เขาอยู่ใน Speedmaster Must Have เพราะว่าจะหามาครอบครองสักหนึ่งเรือนเนี่ย จะ ค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้ตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาในสภาพสภาพที่เป็น N O S N O S ก็หมายความว่า New Old Stock นะครับ คือ เก่าเก็บไม่เคยใส่เลยนะครับ จนทุกวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งบานพับตรงนี้เนี่ยยังฝืดอยู่เลยนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ผมได้มาผมก็เคยแค่ใส่ อยู่ช่วงสั้นๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ใส่อีกเลย ก็เพราะว่าอยากจะให้เขา คงสภาพที่เป็น N O S เอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอตัวนี้เนี่ยออกมาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นตัวที่เหมาะสม นะเป็นตัวที่โดดเด่นนะครับที่จะ เป็นตัว Limited Edition ตัวแรกๆของ Speedmaster เพราะว่าความสวยงามแล้วก็วัสดุ นะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่าออกมานานแล้วเนี่ย นักสะสม หน้าใหม่ๆนะเพื่อนๆที่ติดตามอยู่อาจจะติดตามได้ยากนิดหน่อย ก็เป็นข่าวดีตรงที่ว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย Speedmaster เอ่อ Omega ก็มีประกาศตัว Speedmaster นะฮะตัวรี Re-edition ขึ้นมาใหม่นะครับก็ ทำออกมาใกล้เคียงกันเลยนะครับ สายก็พยายามจะทำออกมาให้มันดูโบราณนะครับแม้กระทั่งหัวสายก็ทำให้ออกมาหน้าตาคล้ายคลึงกันมาก สิ่งที่แตกต่างไปก็คือ ขอบนะฮะ ขอบเดิมจะเป็นฟิล์มขอบใหม่จะเป็น ขอบเซรามิกนะครับแล้วก็เครื่องนะครับเครื่องเดิมจะเป็นเครื่องแปดหกหนึ่งนะครับแต่เครื่องตัวใหม่เนี่ย จะเป็นตัวสามแปดหกหนึ่งนะครับ ผมรู้สึกค่อนข้างเสียดายนะครับที่ตัวนี้เนี่ยโอเมก้าเลือกสามแปดหกหนึ่งมาเป็นกลไกหลักนะครับแทนที่จะใช้สามสองหนึ่งซึ่งทำ Re-edition ให้กับ Speedmaster ไปหนึ่งตัว ผมว่าถ้าตัวนี้เนี่ยเอา Caliber สามสองหนึ่งมาใส่อยู่ข้างหลังเนี่ยผมว่าคุณค่าในการ ใส่คุณค่าในการเก็บสะสมเนี่ยก็จะยังยิ่งเพิ่มค่าเพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีกมากมายก่ายกอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจึงยกให้ว่าจริงๆเขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเลยนะครับสำหรับ Omega Speedmaster นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆพลาดสำหรับเดือนแรกไปแล้วก็ยังมีรุ่น Re-edition นะซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างมีความสวยงามใกล้เคียงกัน มากๆนะครับ แต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องบอกเพื่อนๆไว้ก็คือว่า นาฬิกาทองคำเนี่ยเป็นนาฬิกาที่ใส่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อายุยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เนี่ยคงจะไม่ชอบใส่แน่ๆนะครับ ถึงจะเป็นคนที่อายุมากขึ้นมาอย่างผมแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยชอบใส่นักคือหนึ่งมันหนักมากนะครับ สองก็คือ ต้องไม่ซุ่มซ่ามนะฮะเพราะไม่ถ้าซุ่มซ่ามปุ๊บชนไปชนมาเนี่ยมันก็จะเป็นรอย แต่นาฬิกาเรือนนี้ ผมต้องบอกเลยว่าทรงคุณค่าจริงๆสวยงาม แล้วก็ มีประวัตินะฮะเป็น Limited Edition ของ Speedmaster ตัวแรกเลยนะครับ งั้นถ้าเพื่อนๆเจอในสภาพที่รับได้ในราคาที่ไหว ก็อยากจะ บอกว่าเรือนนี้ควรจะเก็บไว้เป็นอย่างยิ่งเลย นะครับ ตัวใหม่นี่ราคาก็ถีบตัวยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับก็ เอาเป็นว่า เป็น ตัวที่ สวยงามทรงคุณค่าแต่ไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้นะครับผมจึงไม่ได้ใส่เขาอยู่ใน สิบห้า อันดับ must have นะครับนั้นนี่ก็เป็นตัวเซอร์ไพรส์ตัวเสริมขึ้นมาของผมอีกหนึ่งตัว เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็ คอมเมนต์กับผมได้นะครับ ในช่วง Speedmaster Must Have ทั้งห้าตอนบวกหนึ่งผมก็ทำเป็นคลิปค่อนข้างสั้นนะครับ ตัดรายละเอียดต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถจะหาในอินเทอร์เน็ตได้ พอสมควรนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมีความสนใจสำหรับตัวไหนก็สามารถไปหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นั้นในตอนนี้ ผมก็ขออำลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบ ไม่ชอบยังไงนะครับก็ติชมรายการได้ผ่านทางอีเมล address แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ นะสำหรับตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ